สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ เรากำลังอยู่ในบท เริ่มต้นเรากำลังเริ่มต้นบทที่ แปด นะครับ บทที่ เจ็ด จบไปแล้วนะครับ วิชาการพนักงานสัมพันธ์ Employee Relation หรือ Industrial Relation หรือ Labor Relation แล้วแต่จะเรียกนะครับ การพนักงานสัมพันธ์ การแรงงานสัมพันธ์ หรือการอุตสาหกรรมสัมพันธ์ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับ เป็นบทที่ แปด นะฮะ เป็นตอนที่ หนึ่ง ของบทที่ แปด นะครับ บทที่ แปด เนี่ยจะเป็นบทที่ว่าด้วยการมีส่วนร่วม ของลูกจ้างหรือของพนักงาน กับการ แก้ไขปัญหาข้อพิพาทแรงงานนะครับ ผมนำสองสิ่งนี้เนี่ยมาอยู่ในบทเดียวกัน ก็เพราะว่า คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการใช้มาตรการอุตสาหกรรมในบทที่ เจ็ด นะฮะ ซึ่งก็เป็น บทที่ว่าด้วย การใช้มาตรการของทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่เป็นคู่กรณีกันก็คือฝ่ายลูกจ้างหรือสหภาพแรงงาน กับฝ่ายนายจ้าง หรือฝ่ายจัดการนะครับ เมื่อมีกรณีที่จะต้อง เรียกร้องจะต้องเจรจากัน แล้วก็ ไม่สามารถทำความตกลงกันได้ แต่ละฝ่ายก็จะมีมาตรการของตัวเองเข้ามานะครับ ใช้ เพื่อเป็นการบีบบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นยอมตามข้อเรียกร้องของตนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ การนัดหยุดงาน ซึ่งเราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ มีหลายอย่างทีเดียว รวมทั้งมาตรการของทางภาครัฐด้วย ที่จะเข้ามาแทรกแซงนะครับ ที่จะเข้ามาดำเนินการ ซึ่งก็เป็นเพียงเกริ่นเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในบทที่ แปด เนี่ยนะครับ เราก็จะลองมาพูดคุยกันดูที่ว่า วิธีการที่จะใช้ในการป้องกัน ปัญหาแรงงานที่ อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ วิธีหนึ่งก็คือการเปิดให้ลูกจ้างเข้ามามีส่วนร่วม ในการตัดสินใจในการทำงานนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็อาจจะถือว่าเป็นการป้องกันข้อพิพาทแรงงานก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนการแก้ไข การตัดสินใจแก้ไขปัญหาข้อพิพาทแรงงานนั้นเนี่ยก็ ดำเนินการเมื่อมีความจำเป็นนะครับ เมื่อไม่สามารถป้องกันแล้ว ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็จะต้องมีการแก้ไขปัญหา ซึ่งก็จะเป็นการขยายความต่อเนื่องของบทบาทของบุคคลที่สามหรือภาครัฐนะครับ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาแทรกแซงการใช้มาตรการทางอุตสาหกรรมของทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่แปดนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการป้องกัน ป้องกัน ที่จะไม่ให้เกิดข้อพิพาทแรงงานนะครับ ส่วนส่วนที่สองนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่ว่าด้วยเมื่อมันเกิดข้อพิพาทแรงงานขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาต พูด ในภาพรวมซะก่อนนะครับ ในภาพรวมของของบทที่แปดนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนแรกนี่ก็จะพูดคุยถึง ภาพรวมของการมีส่วนร่วมของลูกจ้างซะก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะพูดในภาพรวม ของ การแก้ไขปัญหาข้อพิพาทแรงงานว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าตอนต่อไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะเจาะลึกลงไปในแต่ละเรื่องละเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในบทนี้ก็จะมีสิบห้าตอนเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะใช้ตอนละประมาณ สิบห้านาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ จะมี ขาดเกินบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องนะครับ การมีส่วนร่วมของลูกจ้างเนี่ยในภาพรวมแล้วเนี่ย เราถือว่าเป็นมาตรการในการ ป้องกันข้อพิพาทแรงงานนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อพิพาทแรงงานเนี่ย อาจจะมองได้ว่า เป็น เรื่องที่มีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องแก้ไขในกรณีที่เราไม่สามารถป้องกันได้นะครับ ทีนี้ ส่วน ของการมีส่วนร่วมของลูกจ้างเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งประเภทออก ได้นะเป็นแบบกว้างๆก็คือแบ่งได้เป็นสองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยก็เป็นการมีส่วนร่วมทางตรงนะครับ หรือว่า direct นะฮะ direct participation กับแบบที่สองเนี่ยเป็นการมีส่วนอ้อมการมีส่วนร่วมโดยทางอ้อม หรือ indirect participation นะครับ การมีส่วนร่วม ในทางตรงนั้นเนี่ย ก็จะถือเอางานเป็นหลักนะครับ เอางานเป็นศูนย์กลาง หรืออาจจะเรียกว่าเป็น task center นะครับ การมีส่วนร่วมแบบนี้เนี่ยภาษาอังกฤษอาจจะใช้ คำว่า involvement นะฮะหรือเป็นการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการตัดสินใจหน้างานนะครับ เพราะนั้น ก็ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องการให้อำนาจของลูกจ้างในการตัดสินใจในการดำเนินงานของตนตามหน้าที่ของตนนะครับ หรือการ การที่ลูกจ้าง ทำงานเป็นทีมนะครับ ร่วมมือกันนะร่วมกันตัดสินใจเป็นทีม หรือการปรึกษาหารือเป็นกลุ่มเพื่อที่จะตัดสินใจนะในงานรวมไปถึงเรื่องของ quality assurance หรือ quality control นะครับ หรือเรื่องของ ของวงจรคุณภาพนะครับ การพัฒนาคุณภาพ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจหน้างานนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรง เป็นการมีส่วนร่วมโดยทางตรงเลยนะครับ เพราะว่าในการทำงานแต่ละวันนั้นเนี่ยลูกจ้างก็จะต้อง มีการตัดสินใจมี หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ เพราะฉะนั้นทางฝ่ายจัดการฝ่ายหัวหน้างาน ฝ่ายบริหารก็ได้มอบอำนาจให้กับลูกจ้างนั้นสามารถตัดสินใจในการดำเนินงานของตนไปได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นการมีส่วนร่วมโดยทางตรงนะครับ แบบที่สองก็เป็นการมีส่วนร่วมโดยทางอ้อมนะครับ หรือที่เรียกว่า indirect นะครับ indirect participation แบบนี้ก็ผ่านตัวแทนครับ ผ่านตัวแทนก็คือเข้าไปมีส่วนร่วม ผ่านตัวแทน เราอาจจะเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการมีส่วนร่วมเชิง เชิงนโยบายนะครับ อันนี้ก็จะใช้อำนาจในการตัดสินใจเป็นศูนย์กลางนะครับ ที่เขาเรียกว่า power center นะฮะ เพราะนั้นก็หมายความว่าทางฝ่ายลูกจ้างเนี่ย จะส่งตัวแทนเข้าไป มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ เช่น เรื่องของการปรึกษาหารือร่วมกัน ที่เขาเรียกว่าเป็น consult เรียกว่าเป็น เป็นเรื่องของ joint consultation นะครับ การปรึกษาหารือร่วมกันนะฮะหรือการเจรจาต่อรองนะ collective bargaining นะครับ หรือ การที่จะ ให้ลูกจ้างมีบทบาทมากขึ้น ก็คือเป็นกรรมการลูกจ้างหรือในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยอรมันเนี่ยที่เขาใช้ระบบการตัดสินใจร่วมกัน หรือที่เรียกว่า co-determination เนี่ย เขาก็จะใช้ คณะกรรมการโรงงาน หรือที่เรียกว่า Works Council ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่มีบทบาทสูงมาก แล้วก็มีตัวแทนของลูกจ้างที่มีบทบาทสูงมากอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ส่งตัวแทนเข้าไปเป็นการมีส่วนร่วมโดยทางอ้อม หรือการมีส่วนร่วมเชิงนโยบาย นอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังมีระดับสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือการที่ให้มีลูกจ้างเข้าไปเป็นกรรมการบริษัทนะครับ อยู่ใน Board of Directors อยู่ในคณะกรรมการบริษัท ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า Employee Directors นะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของ ของ การมีส่วนร่วมของลูกจ้างนะซึ่งเราแบ่งออกเป็น เป็นแบบทางตรงกับแบบทางอ้อมนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะแบ่งเป็นระดับนะครับ ระดับของการมีส่วนร่วมเนี่ยก็อาจจะแบ่งออกได้เป็นสามระดับใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ระดับแรกก็คือเป็นระดับที่เกี่ยวข้องนะเข้าไปเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ ที่หน้างานอย่างที่ได้ได้พูดไปแล้วนะครับ ส่วนใน ระดับที่สองเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นระดับการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า participation นะครับ participation นะครับ เมื่อกี้เนี่ยการมีส่วนเกี่ยวข้องภาษาอังกฤษใช้คำว่า involvement แต่ที่ผมได้พูดมาตอนต้นนะครับ ถ้าจะนับส่วนที่สามเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของระดับที่สูงสุดเลยนะครับก็เรียกว่าเป็น ประชาธิปไตยในอุตสาหกรรมนะครับ เป็นเรียกว่า industrial democracy industrial democracy เนี่ยก็จะเป็นการมีส่วนร่วมลูกจ้าง ในหลายรูปแบบนะครับ ในหลายรูปแบบจากเบาๆสุด ไล่ขึ้นไปจนกระทั่งสูงที่สุดนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ Work Council นี่ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของประชาธิปไตยในอุตสาหกรรม หรือ Employee Directors เนี่ยก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ที่สูงไปกว่านั้นก็คือการบริหารกิจการโดยลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างเข้ามาเป็นผู้บริหารกิจการเอง หรือเรียกว่าเป็นเรียกว่า Industrial Democracy ก็คือประชาธิปไตยในอุตสาหกรรมนะครับ เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางด้านการเงิน นโยบายอะไรต่างๆเนี่ยหลายอย่างนะครับ หรือเข้าไปบริหารกิจการเองนะฮะหรือร่วมบริหารนะครับ เพราะนั้นในระดับเนี่ยก็ก็แบ่งเป็นสามระดับใหญ่ๆนะครับ ระดับแรกก็เป็นระดับที่มีส่วนเกี่ยวข้องตัดสินใจในงาน เข้าไปมีส่วน ร่วมในการตัดสินใจนะครับใน ในงานในในเชิงนโยบายนะครับ แล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วม ตัดสินใจอย่างสูงสุดนะครับ รวมไปถึงเรื่องการบริหารหรือการร่วมบริหารกิจการโดยลูกจ้างด้วยนะครับ ครับนั่นก็เป็นภาพรวมๆนะครับ ของ ของการมีส่วนร่วมของลูกจ้างนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันนี้นะครับ พนักงานมีระดับการศึกษาสูงขึ้น แล้วก็มีข้อมูลข่าวสารเนี่ยมากขึ้น มีการเรียนรู้อยู่ทุกวันเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดี ไม่ว่าจะเป็น Instagram ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะ ได้เรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ มีการเรียกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้ การเข้าไปเรียนแบบ มูฟ นะครับ โดยที่เรียนที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นความรู้ของลูกจ้างเนี่ย ข้อมูลของลูกจ้างเนี่ย ข่าวสารของลูกจ้างเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนายจ้างเองหรือฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการเองก็จะต้องทำความเข้าใจนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีเอาไว้เนี่ยครับกับฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายสหภาพแรงงานเนี่ยฝ่ายนายจ้างและฝ่ายจัดการเนี่ยก็จะต้องพิจารณาถึงการใช้การมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะให้โอกาสลูกจ้างเข้ามามีส่วนร่วมได้มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็จะสร้างความผูกพันนะครับ หรือที่เรียกว่า commitment หรือ engagement เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ คือมีความเป็นเจ้าของ มีความร่วมมือ แล้วก็ให้ความร่วมมือ และจะไม่ปล่อยให้เกิดความล้มเหลวขึ้นได้ เพราะว่าเขาเป็นผู้มีส่วนร่วมในการคิดในการตัดสินใจและในการดำเนินงานนะครับ เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญ รายละเอียดเนี่ยเราจะไปพูดกันไปเจาะลึกทีละตอนละตอนนะครับ ส่วน ในส่วนที่สองของบทนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อเราป้องกันไม่ได้ปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ย จะมีวิธีการระงับข้อพิพาทแรงงานอย่างไรนะครับ การระงับข้อพิพาทแรงงานเนี่ยก็แบ่งออกได้เป็นสาม สามแบบใหญ่ๆนะครับ แบบแรกนี่ก็คือเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า conciliation ก็จะเป็นการการไกล่เกลี่ยโดยบุคคลที่สามนะครับ เช่นทางฝ่ายราชการนะฮะเข้ามาพยายามที่จะให้ทั้งสองฝ่ายนั้นที่เจรจากันนั้นมีข้อพิพาทกันนั้นเนี่ยสามารถทำความตกลงกันได้นะครับ ลำดับแรกก็จะเป็นการไกล่เกลี่ยนะครับ ลำดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นการประนอมนะครับ หรือเรียกว่า mediation นะครับ การประนอมนี่ก็จะคล้ายกับการไกล่เกลี่ย แต่ว่าผู้ประนอมเนี่ยก็จะ สามารถมีบทบาทสูงขึ้นนะครับ มีบทบาทสูงขึ้น แต่ตอนแบบที่สามเนี่ยนะครับ เป็นแบบสุดท้าย เรียกว่าเป็นการชี้ขาดนะครับ เป็นการชี้ขาดเลย ไกล่เกลี่ยยังไม่ลงตัว ประนอมยังไม่ลงตัว ก็ถึงจุดที่ จำเป็นจะต้องมีการ เลือกนะครับ การชี้ขาดเนี่ยก็คือการที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมอบอำนาจให้กับผู้ชี้ขาดเนี่ยไปตัดสินใจแทนนะ การตัดสินใจเนี่ยเป็นของผู้ชี้ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจจึงมี มีสองแบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือการตัดสินใจโดยสมัครใจ อันนี้ทั้งสองฝ่ายจะเลือกผู้ชี้ขาดขึ้นมา แล้วก็มอบอำนาจให้เขาไปตัดสินใจนะครับ แล้วเมื่อตัดสินใจออกมาแล้วก็จะต้องดำเนินการตามนั้นนะครับ ภาษากฎหมายอย่างอื่นอาจจะเรียกว่าเป็นการใช้อนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าภาษาไทยในภาษาแรงงานเนี่ยใช้คำว่าการชี้ขาดนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการชี้ขาดโดยบังคับนะครับ เช่นถึงสภาวะเศรษฐกิจ หรือว่าเหตุการณ์ที่อาจจะมีผลเสียหายต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมและส่วนรวมเนี่ยนะครับ ทางภาครัฐอาจจะเข้ามานะครับ เข้ามาบังคับให้มีการนำข้อพิพาทนั้นไปชี้ขาดนะครับ โดยบุคคลที่สาม ซึ่งในขณะนี้เนี่ยบ้านเราก็อยู่ในภาวะอยู่ภายใต้การบริหารราชการในภาวะฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นจะไม่มีการนัดหยุดงานนะครับ กรณีทุกกรณีที่เกิดขึ้นก็จะต้องส่งไปให้ผู้ชี้ขาดเป็นผู้ตัดสิน นั่นก็คือคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์นะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพรวมของของการระงับข้อพิพาทแรงงานนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สองนะครับ วันนี้ผมก็จะขออนุญาตพูดในภาพรวมของทั้งสองเรื่องนะครับ คือเรื่องของของการมีส่วนร่วมของลูกจ้าง อันเป็นการป้องกันนะครับข้อพิพาท แล้วก็ภาพรวมของการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทแรงงานนะครับ ในกรณีที่เกิดขึ้นครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่หนึ่งของบทที่แปดนะครับ สำหรับตอนที่สองต่อไปเราก็จะได้มาเจาะลึกเป็นเรื่องๆเรื่องๆต่อเนื่องไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ การระบาดของโควิดยังรุนแรงอยู่นะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางแพทย์นี้อย่างเคร่งครัดนะครับ คือล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากนะครับ หลีกเลี่ยงการเข้าชุมชนที่มีคนหนาแน่นนะครับ แล้วก็ก็ผมว่าทำงานเนี่ยทำที่บ้านก็ได้นะ แต่ถ้าจำเป็นต้องไปที่ทำงานก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากแล้วก็ทำงานนะครับ ครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากมหันตภัยโควิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอยุติเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ถ้าเป็นไปได้ก็ขอความกรุณาแนะนำให้ผู้ที่เรียนทางด้านนี้กดติดตาม หรือผู้ที่ทำงานด้านนี้กดติดตาม ผู้ที่สนใจด้านนี้กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปต่อไปเป็นวิทยาทานกว้างขวางต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ